ปี้โอ เนี่ย ไปกาดตะเจ๊านะ ปะบ่าวน้อยเจ้า
ไปกาดตะเจ๊า
เจ้า
ปะบ่าวน้อย
เจ้า
กี่โมง ไปกี่โมง
เมื่อเจ๊า
กาดไหน
กาดบ้านเฮาน่ะกะ
กาดบ้านเฮาเนี่ย
เจ้า ปะบ่าวน้อยประมาณสี่ห้าคน เขามากับ
หล่อก่อ
หล่อกะ สูงแฮละอ่อนบ่าเดี่ยวนะ
นี่มาฮ้องปี้
ก็ไปฮ้องอย่างเดียวปี้บ่ลุก
ปี้บ่ลุกเตื้อ
เจ้า บ่ตื่นเตื้อ
ปี้สาวสองพันเหรอ
ไปตังนอก ไปธุระ
ปะบ่าวมึงวันหลังมึงต้องบอกกูเลย
แล้วบอกอย่างไหนมาโคตรลุกก็จะอารมณ์เสีย
โทรหาปี้ก็ได้เหรอ
โทรบ่ฮับ
ปี้หลับ
นี่บ่พอ โทรแล้ว พอกะ
เออ มีมิสคอลนี่อยู่บ่ฮับ อันไปบ่าเดี่ยวนี้ตันก่อนี่
ถ้าไปอย่างบ่าเดี่ยวนี้ปี้มันก็มีเหลือก้าโมงเป่าตะกะ
เหลือก้าโมงเป่า
เจ้า
บ่าวน้อย
เจ้า
หน้ากาด
แม่น
เหลือก้าโมงเป่า
เจ้า
หน้ากาดเหลือก้าโมงเป่า
ก็มันก็เหลือก้าโมงเป่า
เขาเอาข้าวบกมากาหนอมื้อนั้น
พระเอาอย่าข้าวบกมาหยัง
ก็มาขุดเป๋นโมงอะ เป๋นหลุมเป๋นโมงอะ
มันบ่ใจ้โมงจะอั้นปี้โอ
แมคโคร
บ่ใจ้แมคโคร
อันไปบ่าเดี่ยวเนี่ยปะ
ไปอย่างบ่าเดี่ยวมันก็เหลือก้าโมงเป่าหั้นน่ะ โอ๊ย
โมง บ่าวน้อย
แม่น
หน้ากาดบ้านเฮานี่น่ะ
แม่น
แล้วมันมีโมงด้วยกะหั้น
มันบ่มีโมง แปลว่ามีโมงเป่า โมงเป่า เข้าใจ๋ก่อ
บ่าเดี่ยวถ้าไปบ่าเดี่ยวนี้ เปิ้นขุดหลุมเป๋นโมงไว้หั้น
เปิ้นบ่ขุด
ถ้าลุกมึงปะมันอย่างบ่าเดี่ยวเนี่ย
ปะบ่าวน้อย
ปะบ่าวน้อยตี้ไหน
เฮ้ย ตี้หน้ากาด
ตี้หน้ากาดบ่าใด
แต่เจ๊า
แล้วบ่าเดี่ยวนี้ยังบ่ไปบ่ได้
ไปอย่างบ่าเดี่ยวนี้ใผไปอยู่รอหั้น มันก็เหลือก้าโมงเป่าตะกะ โอ๊ย
แล้วหนอมันน่าเอาข้าวบกมาขุดเป๋นโมง
โอ้ย บ่ใจ้
เอาแมคโครมาขุดไว้เป๋นโมง
บ่ใจ้ บ่แมคโคร แมคแคอย่างนั้น
บ่าวหน้ากาด
บ่าวมีหน้ากาก
เขาเอารถแมคโครมาขุดหลุม
โอ้ย ใผจะมาขุดหลุมหน้ากาก
เอาเสียม
เสียมก็บ่มี ขบกก็บ่มี หยังก็บ่มีสักอย่างอะ
แล้วใผมาขุดหลุมในหน้ากาดอ๋อ
มันเป๋นกำเปรียบเปรย บอกว่าละอ่อนหมู่เนี่ย เขาปะเขาตี้หน้ากาดบ้านเฮา เออ ต๋อนเมื่อเจ๊า
เมื่อเจ๊าแล้วไปบ่าเดี่ยวนี้
ไปบ่าเดี่ยวนี้ก็เหลือก้าโมงเป่า
เหลือก้าโมงเป่า หรือคือเขาขุดหลุมไว้กาเป๋นโมงเนี่ย
เฮ้ย
เปิ้นบ่ถม เฮ้ย เปิ้นถมแล้วหมดแล้วลอยหน้า หน้ากาดอะ
เอ้ย มันก็ถมแล้วกะ มันขุดโมงละไปพันน่ะ
อันนั้นไปบ่าเดี่ยวนี้ปะ
ไปอย่างบ่าเดี่ยวนี้ โอ้ย มันบ่อยู่รอแล้วปี้ แล้วไปกูละกะ
แล้วใผเยียะหื้อถนนเป๋นหลุมเป๋นโมง ไปแจ้งป้อหลวงแหละ
เออ กูนี่
บอกป้อกำนันกันนะ มึงฮู้จักป้อกำนันน่ะ นอนมันนะครับ รถมาแฮง เอารถไปตกโมงกะ
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
สรุปอย่างใดเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ละอ่อนมันนั้นมา
สมองปี้เนี่ย สมองเนี่ย
รถแสลบ
สุมาสมองเนี่ย
ละอ่อนมันนั้นรถแสลบ แล้วก็ไปตกโม่งหน้ากาด
อุ้ย อู้เป๋นอย่างใหญ่นะ กึ๊ดเป๋นอย่างใหญ่นะเฮาอะ ฮะ มาเต็มบ้านกาทุกวันเนี่ย
สรุปมันมีโม่งตี้หน้ากาดหั้น เขาว่ามีบ่าวน้อย
มันมีบ่าวน้อย โม่งมันบ่มี มันเป๋นกำเปรียบเปยเข้าใจ๋ก่อ
ก็ไป ก็ไปบ่าเดี่ยวนี้มันมีโม่งนี่อย่างมึงว่า
เข้าใจ๋กำเปรียบเปย
แล้วแต่เจ้ามีโม่งก็ต้องมึงไปปะบ่าว
เฮ้ย กูอิด กูลมบ่ดี ไป ไปไหนก็ไป ไป
แล้วสรุปมันมีโม่งตี้กาดหั้นก่อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สรุปมันมีโม่งก็ว่ามันมีบ่าวน้อย หรือว่าบ่าวน้อยไปตกโม่ง หรือเขาไปขุดโม่งไว้หั้น เออ กูโทรบอกแม่หลวงก่อน กูโทรบอกแม่หลวงน้อยก่อน